ดอกค่ะดอก
ชมพูพันทิพย์
นี่นะคะอยู่ที่
ญี่ปุ่น
<laughs> อุ๊ยไม่ใช่
ก็เรีย
กัน
ทายสิ
ไทยซีอยู่ที่ไหนคะ
ไต้หวัน
ไต้หวันใช่ไหมไต้หวันป้ามาม่า
ไต้หวันหนาวเนี่ยเห็นไหม
ไต้หวัน หนาวมาก
อ๋อ <laughs> หนาวแล้วมีแสงแดดด้วย
โอเค
แสงแดดแสงแดดอยู่เมืองไทยเนี่ยจ๊ะ
แสงแดดอยู่เมืองไทย ตอนนี้อยู่ที่อันที่เราที่อยู่ที่ไหนเนาะ
ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์
เอามาม่าบอกหน่อย
วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ
จ้าใช่แล้วนะคะนี่วันนี้เรามาดูดอกซากุระนะคะที่นี่นะคะเขา
มีเวลาจำกัดนะมาดูอ่ะ
ก็เลยแวะมาขับรถมาเนาะจากกรุงเทพประมาณ1 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ นะก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่มีคนเยอะมากเลยนะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนะคะหลาย มีต่างชาติเยอะแยะด้วยนะคะนี่
ต่างชาติกำลังข้ามถนนแล้วนะ
ต่างชาติ
ตัวนี้ก็สวย
ชอบไหมคะ ชอบมากเนาะรู้สึกยังไงบ้างคะ สดชื่น ระวังรถข้างหลังด้วยนะ ตอนนี้เป็นเดือนมีนาเนาะ คาดว่าจะบานอีกประมาณไปถึงเมื่อไหร่นะเขาบอกไม่แก่
เมษา
เมษาเนาะถ้าใครจะมาก็มาถึง
บาน 3 สัปดาห์จะบานอยู่3 สัปดาห์
ประมาณ3 สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ
16
ค่ะ
สวยมากเลย
นะหมาม่าบอกสวยมากนะคะชอบมาก
มีผู้ชมมาเยอะเลย
นี่มันจะมีตลอดไปตลอดทางค่ะเนี่ย รถเยอะมากนะคะเพราะว่า ก็จะมี ได้ feel แบบ ญี่ปุ่นเกาหลีมากเลยนะคะเนี่ยเวลาลมพัดแล้วก็จะมี มาทำไร มาก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครชอบนะคะแบบ อยากให้มากันนะคะเพราะว่ามันสวยมากๆจริงๆนะคะสวยกว่าในรูปอีกของจริงนะคะแล้วก็มันบานแล้วก็ ยังไงอะเขาบอกว่าปีนี้บานสวยกว่าทุกป
บานสะพรั่ง บานเยอะกว่าทุกีปี
ด้วยเนาะ ก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้นะคะถ้าใครว่างๆก็ลองหาเวลามานะคะ
ก็มี โอกาส
มาเที่ยวกันที่มหาลัย
มาเที่ยวจะรู้สึกสดชื่น
ที่ไหนนะมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยา
วิทยาเขตกำแพงแสน
เขต กำแพงแสนนะคะ
จังหวัดนครปฐม
นี่ดู background เรา โอ้สวยมากสวยมากสวยมาก ถ่ายรูปโอเค วันนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะปิดแบบยูทูบเบอร์หน่อยมาม่าแบบนี้